สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการดูแลบริหารปอดนะคะ ตอนเช้าก่อนเราไปทำงานไปใช้ชีวิตไปทำกิจกรรมต่างๆ เราก็จะได้มีปอดที่แข็งแรง แล้วก็สดชื่นตอนเช้านะคะ วิธีทำก็จะง่ายๆเลยค่ะ เป็นการฝึกหายใจนะคะ ก็ใช้สองนิ้วนี้นะคะ วางตรงระหว่างคิ้วค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดปิดจมูกข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้หายใจเข้าค่ะ นับ 1 ถึง 5 นะคะ หายใจเข้า 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วเราก็เอานิ้วนางนะคะ กดปิดจมูกข้างนี้ แล้วก็ปล่อยอีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็หายใจออกทางด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สลับกันค่ะสองข้าง ข้างนี้เราก็หายใจเข้าทางจมูกด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นับ 1 ถึง 5 ค่ะ แล้วก็ปล่อยทางอีกด้านหนึ่ง 1 ถึง 5 พร้อมกับปิดจมูกข้างนี้ไว้ด้วยนะคะ ทำสลับกันอย่างนี้ค่ะ สักวันละ 5 ถึง 10 ครั้งนะคะ ก็มีปอดที่แข็งแรง แล้วก็ได้ออกซิเจนดีๆ ไปเลี้ยงสมอง แล้วก็ปอดของเราแล้วค่ะ